ก็วันนี้นะผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้นะผมนะวันนี้จะเป็นกระเป๋ากีตาร์นะครับผมนะกระเป๋ากีตาร์โปร่งนะครับผมนะจะตัวนี้จะเป็นสำหรับไซส์สามสิบหกนิ้วนะครับผมนะเป็นสกรีน Enya แบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นกระเป๋าแบบหนาบุฟองน้ำอย่างดีนะครับผมนะนี่เลยนะผมนะเป็นสะพายสองข้างแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยเรามาดูด้านในกระเป๋ากันนะครับผม ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นบุฟองน้ำด้านในนะครับอย่างดีเลยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกคอกีตาร์ด้วยนะครับผมนะก็ย้ำนะครับผมนะสำหรับไซส์กีตาร์โปร่งสามสิบหกนิ้วเท่านั้นนะครับผมนะนี่เลยข้างหน้าก็จะเป็นกระเป๋าเก็บอุปกรณ์แบบนี้นะครับผมนะเก็บ iPad เก็บพวกสายแจ็คอะไรได้เลยนะครับผมนะ นี่เลยนะผมนะก็หนาอยู่นะครับผมนะตัวนี้ก็กระเป๋าหนาสามสิบหกนิ้วตัวนี้นะครับผมนะก็อยู่ที่ราคาใบละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะผมนะสามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับหรืออยากจะมาดูสินค้าที่ร้านนะครับผมนะหรือลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอยากมาซื้อกระเป๋าแล้วไม่มั่นใจก็นำกีตาร์มาที่ร้านมาด้วยก็ได้นะครับผมเพื่อเทียบขนาดนะครับผมนะ โอเคนะครับผมผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ